Apple ออกอัปเดตเปิดใช้ 5G สำหรับ iPhone 12 ทุกรุ่นในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว ด่วนหลุดรายชื่อ iPhone ที่จะได้และไม่ได้ไปต่อใน iOS 15 iPhone SE 2020 vs iPhone 12 mini ใครน่าสนใจที่สุดในนาทีนี้
My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า อัปเดตย้ำไว้กันสักนิดนึงกันละกันนะครับ หากท่านทราบข้อมูลแล้วก็ต้องขออภัยด้วย ไฮไลท์สำคัญสำหรับ iPhone 12 คือการที่ทุกรุ่นรองรับการใช้งาน 5G ซึ่งปรากฏว่าหลายคนที่ซื้อ iPhone 12 แล้วทดลองใช้ในไทยก่อนหน้านี้ ไม่สามารถใช้งาน 5G ได้ โดยแม้จะใช้ซิม 5G แล้วก็ตาม คาดว่า Apple ได้ทำการปิดระบบยังไม่ให้สามารถใช้ 5G ในไทยได้ ล่าสุดวันนี้ทีมงานจากเว็บไซต์ ได้ตรวจสอบพบว่ามีการปล่อยระบบ Carrier Update เข้ามาที่เครื่อง iPhone และเมื่อกดอัปเดตแล้ว พบว่ามีเมนูสำหรับใช้งาน 5G บน iPhone 12 ทุกรุ่นในไทยแล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่า การเปิดขาย iPhone 12 รอบนี้ จะรองรับการใช้งาน 5G ในไทยอย่างเต็มที่แน่นอนสำหรับความเร็วแรงของสัญญาณ ทางทีมงานจากเว็บไซต์จะทดสอบให้ได้ชมกันเร็วๆนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ด่วนหลุดรายชื่อ iPhone ที่จะได้และไม่ได้ไปต่อใน iOS 15 อัปเดต 27 พฤศจิกายน 2020 iOS 14 เพิ่งปล่อยอัปเดตกันยังไม่ทันข้ามปี ล่าสุดก็มีข่าวคราวของ iOS 15 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ข่าวร้ายคือจะมี iPhone ที่ไม่ได้ไปต่อใน iOS 15 ด้วยครับ ข้อมูลใหม่จาก The Verifier เผยว่า Apple จะหยุดสนับสนุน iOS อย่าง iOS 15 สำหรับ iPhone 6s และ iPhone SE รุ่นแรก ส่วน iPhone รุ่นใหม่ถัดจากนั้นจะยังรองรับการอัปเดต iOS 15 ทั้งหมดครับ รายชื่ออุปกรณ์ที่คาดว่าจะได้รับอัปเดต iOS 15 iPhone 12 Pro Max iPhone 12 Pro iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 11 iPhone 11 Pro และ iPhone 11 Pro Max iPhone XS iPhone XS Max iPhone XR iPhone X iPhone 8 iPhone 8 Plus iPhone 7 iPhone 7 Plus iPhone SE รุ่นที่ 2 iPod Touch รุ่นที่ 7 iPhone 6s และ iPhone 6s Plus เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2015 ตามมาด้วย iPhone SE ที่ใช้สเปคหลักเหมือนกับ iPhone 6s ในปี 2016 ก็นับว่าเป็นระยะเวลากว่า 4-5 ปีแล้วที่ Apple ยังคงอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่มาให้ตลอด ปัจจุบันฮาร์ดแวร์ของตัวเครื่องก็คงจะแบกต่อไปอีกลำบากเหมือนกันครับ อ้างอิง 9 to 5 Mac เปรียบเทียบ iPhone SE 2020 vs iPhone 12 mini รุ่นเล็กสุดของ Apple ใครน่าสนใจที่สุดในนาทีนี้ อัปเดต 24 พฤศจิกายน 2020 หลังจาก iPhone 12 ได้เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา และส่งมอบกันในบางประเทศ ในครั้งนี้ iPhone 12 Series มีการเผยโฉม iPhone 12 mini ขนาดหน้าจอ 5.4 นิ้ว แต่สเปคเหมือนกับ iPhone 12 ในภาพรวม เพียงแต่หลายคนก็เอามาเปรียบเทียบกับรุ่นเล็กอย่าง iPhone SE 2020 ทั้งนี้มีข้อเปรียบเทียบอะไรที่น่าสนใจบ้าง ทางทีมงานจากเว็บไซต์จะสรุปมาให้เห็นภาพ โดยต้องขอบคุณเนื้อหาและภาพจาก Phone Arena ดีไซน์และการแสดงหน้าจอ สิ่งที่ต้องยอมรับก่อนเลยคือ iPhone 12 mini ถึงแม้จะเล็ก แต่ว่ามีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง 5.4 นิ้ว โดยมีรายละเอียด 2340 คูณ 1080 พิกเซล เป็นแบบ OLED ส่วน iPhone SE 2020 มีขนาดหน้าจอ 4.7 นิ้ว ความละเอียด 1334 คูณ 750 พิกเซล เป็นแบบ LCD เห็นแบบนี้แล้ว iPhone 12 mini จะได้หน้าจอใหญ่กว่า ความละเอียดมากกว่า และแน่นอนว่าความหนาแน่นของพิกเซลก็เยอะกว่า เป็นเรื่องธรรมดา เพราะถ้าจำไม่ผิด iPhone SE 2020 จะใช้หน้าจอย้อนยุคไปถึง iPhone 8 นั่นเอง รวมถึงดีไซน์ ทั้งนี้จากภาพการทดสอบในเรื่องของรายละเอียดหน้าจอ พบว่า iPhone SE จะมีคะแนนสีที่ดี โดยเฉพาะ Delta E RGB C MY แต่นอกนั้น iPhone 12 mini กินขาดทั้งหมด ส่วนดีไซน์นั้น iPhone 12 mini จะเป็นทรงเหลี่ยมที่เรียกได้ว่า น่าใช้ถ้าคิดถึงมือถือเหลี่ยมนะ ประสิทธิภาพทั้งคู่เป็นอย่างไร iPhone SE 2020 จะมาพร้อมกับขุมพลัง Apple A13 Bionic พร้อมแรม 3 GB ความจำมีให้เลือกทั้งหมด 64 128 256 GB และนอกจากนี้ยังรองรับ 4G Wi-Fi 6 Bluetooth 5.0 iPhone 12 mini จะมาพร้อมกับขุมพลัง Apple A14 Bionic ด้วยสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร และจุดเด่นคือเล็กและมีการคาดการณ์ว่าประหยัดไฟกว่า แต่ไม่สำคัญนอกจากแรมที่เยอะกว่าถึง 4 GB ยังมาพร้อมกับ 5G โมเด็มในตัวเช่นกัน เมื่อเปรียบเทียบในมุมประสิทธิภาพแล้ว iPhone 12 mini ที่มาทีหลังยังคงดีกว่า iPhone SE 2020 แบบเห็นได้ชัด กล้องของทั้งคู่เริ่มจาก iPhone SE 2020 มีขนาด 12 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 7 ล้านพิกเซลเท่านั้น แต่ว่ายังคงได้ชื่อว่ามีกล้องเดียวแต่มันดีที่สุดทั้งภาพตัวอย่างที่เห็น การเก็บรายละเอียดของภาพทำได้กำลังดีเลยครับ สำหรับ iPhone 12 mini มีกล้องหลังมาให้ทั้ง 2 ตัว คือ 12 ล้านพิกเซล ที่มาพร้อมกับเลนส์ซ้อนกัน 7 ชั้น 7P ทำให้รูรับแสงกว้าง ช่วยให้ถ่ายภาพได้ดีขณะที่เลนส์อีกตัวเป็นแบบ Ultra Wide ที่ให้คุณภาพไม่แตกต่างจาก iPhone 11 สักเท่าไหร่ แต่ภาพถ่ายถ้าเน้นเรื่องกล้องควรมาที่ iPhone 12 mini แต่ iPhone SE 2020 ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แบตเตอรี่ iPhone SE 2020 ให้แบตเตอรี่ขนาด 1,821 มิลลิแอมป์เท่าที่มีการใช้งานออกมา ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง เพราะขนาดเล็กและใช้งานจริง กลับพบว่าค่อนข้างกินไฟพอสมควร ขณะที่ iPhone 12 ให้แบตเตอรี่ที่ขนาด 2,227 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับระบบ Fast Charge กำลัง 20 วัตต์ และรองรับ MagSafe แต่เมื่อใช้งานจริงในภาพรวมแบตเตอรี่ของ iPhone SE จะได้เปรียบแค่การเล่นเกมที่ยาวนานกว่า แต่นอกนั้นต้องยอมรับว่าความใหญ่ของแบตเตอรี่ใน iPhone 12 mini กลับทำได้ดีกว่า ราคา iPhone SE 2020 ในประเทศไทยเคาะราคาดังนี้ 64 GB 14,900 บาท 128 GB 16,900 บาท 256 GB 20,900 บาท iPhone 12 mini ราคาในประเทศไทยมีดังนี้ 64 GB 25,900 บาท 128 GB 27,900 บาท 256 GB 31,900 บาท เห็นแบบนี้ต้องยอมรับเรื่องหนึ่ง คือการที่ iPhone SE 2020 เกิดมาก็มาแทนที่รุ่นเก่าหลายตัว และสามารถลากไปใช้งานได้อย่างน้อย 2-3 ปี เพราะสเปคนั้นเท่ากับ iPhone 11 ก็ทำให้คนที่สนใจมือถือ แต่ราคาไม่แพง ความสามารถครบ นี่เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจ แต่ถ้าใครมีงบประมาณที่สามารถดันไปเอา iPhone 12 mini ก็จะสามารถใช้งานได้นานกว่า คำตอบก็จะออกมา คุณจะไปจบกับตัวไหนในกลุ่มของ iPhone จิ๋วทั้งคู่นี้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ